คะลูกค้าถามว่าทาสีลงบนผนังปูนเลยแบบไม่ต้องรองพื้นได้ไหมคะ
เอ่อต้องบอกแบบนี้การทารองพื้นก่อนบอกเลยว่าจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะอะไรก็เพราะปูนที่ใช้สร้างบ้านอ่ะมันมีความเป็นด่างและชื้นสูงมากนั่นเองครับผมซึ่งหนึ่งหน้าที่สำคัญของสีรองพื้นก็คือ ป้องกันไม่ให้ด่างปูนมาเจอกับสีทับหน้าโดยตรงนะครับผมถ้าไม่รองพื้นก่อนปล่อยให้สีทับหน้าเจอกับด่างปูนที่คายออกมานะโดยไม่มีอะไรกั้นกลางเอาไว้เนี่ยตรงเนี้ยจะส่งผลให้ผนังที่ทาสีไปแล้ว เกิดเป็นคราบเกลือสีลอกล่อนนะครับไม่สวยเลยนะอาจจะต้องได้ทาใหม่ทั้งหลังเลย เพราะฉะนั้นทารองพื้นไว้ก่อนดีกว่านะครับ ส่วนผนังปูนเก่าหรือสีที่ทาไว้นานแล้ว เกิดอยากเปลี่ยนสีขึ้นมา กรณีที่ใช้กับผนังปูนที่ฉาบทิ้งไว้นานหลายปีแล้ว หรือสีที่มีทาทิ้งไว้หลายปีแล้วเกิดเสื่อมสภาพนะครับ เราก็ต้องใช้สีรองพื้นปูนเก่าทารองพื้น หนึ่งถึงสอง รอบ แล้วค่อยมาทาสีจริงทับนะครับผมอย่าลืมนะก่อนทารองพื้นเนี่ยต้องทำความสะอาดปัดฝุ่นล้างน้ำเบื้องต้นก่อนทุกครั้งนะครับ ลืมบอกไปข้อควรระวังไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่ แต่ก็ต้องตรวจสภาพพื้นผิวผนังปูนก่อนทาสีบ้านใหม่ทุกครั้ง เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะหรือปรึกษาช่างสีที่มีความชำนาญมาประเมินหน้างานให้ก่อนนะครับเพื่อประสิทธิภาพ และอายุการใช้งานของสีนะใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ สาระที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับ ฝากกดติดตามเพจ Facebook ก้าวหน้าบ้านวัสดุไว้ด้วยนะครับ